สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ ก็ลีกของวีลีกญี่ปุ่นกับ KOVO วีลีกเกาหลีใต้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก เริ่มตั้งแต่ สิบจุดศูนย์ห้า น เป็นดิวิชั่น สอง นะครับ ทีมฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ พบกับทีมชิบะก็ถ่ายทอดสด ทาง YouTube ของฮิเมจิ วิกตอรินะ Official นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นของดิวิชั่น หนึ่ง นะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น อลันมาเล่พบกับคุรุเบะของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ สิบสามจุดศูนย์ห้า น เอ็น อี ซี Red Rocket ของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศพบกับแอโร่โทเลแอโร่ของไก่วิมลรัตน์นะครับ ช่อง True Sport ช่อง หกสองสอง ของ True Sport ถ่ายทอดนะครับสำหรับคู่นี้ สิบสามจุดสามศูนย์ น ฮิตาชิของแนนทัดดาวนึกแจ้ง พบกับ พี เอฟ จูบูแคสของ ซี ที หลังจากนั้นเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ข้ามไปโคโววิลีกของเกาหลี เป็นคู่ที่ระหว่างสาวไทยเจอกันเองนะครับ ศึกสองพี่น้องระหว่าง ไอ บี เค Atros ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ พบกับ Hyundai Hillstate ของน้องสองวิภาวี ศรีทอง ซึ่ง คู่นี้ก็ เป็นคู่ที่น่าชมน่าเชียร์นะครับ เพราะว่าทาง Hyundai Hillstate ชนะ เก้า นัดนะครับ ก็ลุ้นว่าจะชนะติดต่อกัน นัดที่ สิบ หรือไม่ เพราะมาเจอกับ ไอ บี เค Atros ด้วย และที่สำคัญก็คือ คิมดาอินไม่ทราบว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่อาจจะต้องใช้เซตเตอร์คิมซาลังเซตเตอร์ดาวรุ่ง คนเดิมที่เพิ่งพิชิตกัปตันคิมหรือเปล่าสำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกหก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อลันมาเล่พบกับฮิตาชิ ของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ คู่นี้ True Sport สอง ช่อง หกสองสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ และก็เวลา สิบจุดศูนย์ห้า น เดนโซพบกับโทเลของน้องไก่วิมลรัตน์ แล้วก็เวลาเดียวกันเลยนะครับ เป็นดิวิชั่น สอง นะครับ สิบจุดศูนย์ห้า น ก็เป็นทีมของบุ๋มบิ๋มฮิเมจิวิกตอรินะ พบกับเซนได กลับมาเป็นดิวิชั่น หนึ่ง เที่ยงครึ่งนะฮะ สิบสองจุดสามศูนย์ น พี เอฟ ยู Blue Cat เจอกับคุรุเบะของน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ คู่นี้ก็ True Sport นะฮะช่อง หกสองสอง ถ่ายทอดสดให้ดูเหมือนกันนะครับ สิบสามจุดศูนย์ห้า น เอ็น อี ซี Red Rocket เพียวอัจฉราพรคงยศ พบกับโอกายามะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะไม่ได้เห็นเตยหัตถยาบำรุงสุขนะฮะทีม Toyota Auto Brick Quincy กับยุ้ยทีมฮิซามิสุสปริงนะฮะในสัปดาห์นี้ไม่มีการแข่งขันก็ได้พักกันยาวๆไปเลยนะครับพบกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับส่วนทางด้านโคโววีลีกวันอาทิตย์ก็ไม่มีคู่ของสาวไทยนะครับสัปดาห์นี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับปกติวันจันทร์จะไม่มีการแข่งขันนะครับสำหรับโคโววีลีกเกาหลีใต้สำหรับวันจันทร์นี้ฮะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะฮะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ย้ำนะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ทีม Expressway High Plus ของโมเมธนชาสุขสดนะครับเปิดบ้านต้อนรับ จี เอส Caltech นะครับเนื่องจากการแข่งขันของเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะต้องแข่งเป็นรอบๆและเกมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายของรอบที่สามนะครับก็ปกติเราจะเห็นว่าวันจันทร์ไม่มีการแข่งขันนะครับและที่สำคัญก็คือทางเกาหลีใต้มีเจ็ดทีมนะตัวเลขมันก็ตกลงมาเป็นวันจันทร์ซึ่งก็จะเลื่อนวันไปเรื่อยๆนะครับวันจันทร์ที่เราเคยเห็นว่าเป็นวันหยุดก็จะเป็นพิเศษนิดนึงก็วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าก็จะมีการแข่งขันเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับสำหรับของลีกเกาหลีใต้นะฮะช่องบูซิมซึ่งถูกปิดไปแล้วก็ยังตอนนี้ก็กลับมาเปิดใหม่นะครับก็จะมีการไลฟ์สดถ่ายทอดสดเสร็จแล้วพอจบการแข่งขันเขาก็จะลบคลิปทันทีเลยนะครับสำหรับลีกเกาหลีใต้ส่วนคู่อื่นๆที่ True Sport ไม่ได้ถ่ายทอดก็ตามช่องทางธรรมชาตินะครับก็เข้าไปที่เพจ Facebook นะพิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้นะครับก็จะมีหลายเพจถ่ายทอดอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะครับทุกครั้งที่พวกเธอลงแข่งขันกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Jowsports ด้วยการกด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ